จะเป็นอย่างไรเมื่อประชาชนต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลที่เอาเปรียบพวกเขาสารพัดไม่ว่าจะเป็นการเขียนกฎขึ้นมาคุมและให้ส่งทรัพยากรที่ได้มาให้ส่วนกลางและด้วยความไม่เป็นธรรมนี้จึงทำให้เกิดการก่อกบฏขึ้นสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Hunger Games 2012 เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังได้เกริ่นนำถึงการพยายามลุกขึ้นปฏิวัติของประชาชนในแต่ละเขตจนทำให้ทางเมืองหลวงแคปิตอลต้องทำการสร้างเกมขึ้นมาเพื่อให้ทุกเขตนั้นส่งตัวแทนเข้าร่วมเพื่อเป็นการควบคุมให้แต่ละเขตนั้นไม่มีใครกล้าลุกฮือคิดจะต่อต้านเปิดเรื่องมาที่เขต 12 ตอนนี้แคทนิสเอเวอร์ลีนก็กำลังปลอบพิมโรสเอเวอร์ลีนน้องสาวของเขาที่กำลังฝันร้ายซึ่งแคทนิสพี่สาวของเธอเนี่ยก็ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของเขต 12 นะครับซึ่งพวกเธอก็กลัวมากตัดภาพมาที่แคทนิสในป่าหวงห้ามเธอก็ได้เข้ามาล่าสัตว์เพื่อนำไปเป็นอาหารนะครับเธอได้ไปหยิบคันธนูที่ซ่อนไว้เพื่อนำไปล่ากวางตัวหนึ่งที่เธอเนี่ยกำลังเล็งอยู่นะครับในขณะที่เธอเล็งยิงกวางตัวนั้นมันก็ได้มีชายคนหนึ่งตะโกนเรียกจนทำให้กวางตัวนั้นหลุดมือไปและเราก็ได้รู้ว่าชายคนนั้นมีชื่อว่าเกลเพื่อนของเธอได้เข้ามาแซวเธอเรื่องการยิงกวางตัวนั้นและตัวของเกลยังได้ปาหินเข้าไปในป่าจนทำให้นกตกใจบินกระดออกมาด้านแคทนิสที่เห็นแบบนั้นก็ได้โชว์ skill การยิงธนูใส่นกพวกนั้นเพื่อจะได้มีอะไรติดมือกลับบ้านบ้างในขณะที่กำลังพูดคุยกันนั้นมันก็ได้มีลมกรรโชกแรงมาจากด้านบนและได้เห็นว่ามียาลำใหญ่ลำหนึ่งบินอยู่เหนือทั้งคู่นะครับพวกเขาจึงวิ่งไปหลบและนั่งคุยกันซึ่งตัวของเกลก็ได้ให้ขนมปังกับเธอกินซึ่งแคทนิสก็กินมันอย่างเห็นคุณค่านะครับต่อมาแคทนิสเธอก็ได้มาที่ร้านของเก่าและหยิบเข็มกลัดมอกกิ้งเจออกมาเพื่อถามว่าอันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันแต่ว่าป้าร้านค้าเนี่ยก็ไม่คิดเงินและให้เธอมาฟรีนะครับเมื่อแคทนิสกลับมาที่บ้านแม่ของเธอก็เตรียมชุดและแต่งตัวให้เธอเพื่อเข้าร่วมงานที่จะคัดเลือกคนเข้าร่วมเกมของเขตนะครับในตอนนั้นเธอก็ได้มอบเข็มขัดมอกกิ้งเจให้กับน้องสาวไว้เพื่อเป็นการปลอบขวัญให้กับเธอตัดภาพมาที่การคัดเลือกวัยรุ่นเด็กหนุ่มสาวก็ต่างทยอยเดินเข้างานด้วยชุดที่ดูดีเรียบร้อยแต่พริมโรสก็เกิดวิตกและหวั่นใจเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยต้องไปรวมกลุ่มกับเด็กเล็กนั่นเลยทำให้ตัวของเธอเนี่ยต้องแยกกับแคทนิสแต่ว่าแคทนิสเธอก็ปลอบน้องสาวดีมากนะครับซึ่งผู้คนที่มาเข้าร่วมต่างก็ต่อแถวลงทะเบียนคัดเลือกโดยบรรยากาศภายในงานเนี่ยมันก็มีเวทีขนาดใหญ่มีจอมอนิเตอร์และมี keeper ที่เป็นทหารอารักขารักษาความปลอดภัยลายล้อมและกระจายตัวไปทั่วลานในตอนนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนคุณนายซึ่งเธอก็มีชื่อว่าเอฟฟี่ได้มากล่าวเปิดพิธีการและได้เปิดหนังเรื่องพิเศษที่ส่งมาจากแคปิตอลซึ่งมันก็มีใจความโฆษณาชวนเชื่อว่าเสรีภาพต้องแลกมากับบางสิ่งบางอย่างนะครับการลุกขึ้นปฏิวัติก่อกบฏของพื้นที่ทั้ง 12 เขตนั้นไม่สำเร็จเลยทำให้แคปิตอลได้ออกคำสั่งให้ทั้ง 12 เขตในแต่ละปีนั้นส่งเครื่องบรรณาการเป็นเด็กชาย1คนและเด็กหญิง1คนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ถึง 18 ปี เข้าร่วมเล่นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต ซึ่งเกมที่ว่านั้นก็ถูกเรียกว่าเกมล่าชีวิตนะครับเพื่อให้เหลือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายเท่านั้น ซึ่งบัดนี้การคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันเกมล่าชีวิตก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ด้านเอฟฟี่ได้เอามือล้วงเข้าไปในโหลแก้ว เพื่อจับชื่อผู้หญิงก่อนนะครับ และเมื่อเธอเปิดอ่านก็ได้ชื่อของพิมโรสเอเวอร์ลีน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้สีหน้าของพิมโรสและแคทนิสเนี่ยตกใจมากนะครับ จากนั้นพิมโรสก็เดินขึ้นเวทีไปอย่างช็อกและผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่แล้วแคทนิสก็แสดงความกล้า โดยการเดินตามออกไปและตะโกนว่า เธอจะขออาสาเป็นคนเล่นเกมเองนะครับ จากนั้นแคทนิสก็ได้เข้าไปกอดพิมโรสและบอกให้เธอเนี่ยกลับไปหาแม่ซะซึ่งเกลที่เป็นเพื่อนก็มาช่วยอุ้มพิมโรสกลับไป ซึ่งในตอนนั้นด้านเอฟฟี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่ามันบีบหัวใจมาก และเป็นครั้งแรกที่K12นั้นจะมีอาสาสมัครนะครับ เอฟฟี่ได้บอกให้ทุกคนตบมือให้ แต่มันก็ไม่มีใครตบและชู3นิ้ว ที่เป็นสัญลักษณ์การต่อต้านการกดขี่นะครับ และทุกคนก็ให้ความเคารพต่อการตัดสินใจของแคทนิส และต่อไปก็เป็นการคัดเลือกของผู้ชาย ซึ่งเอฟฟี่ก็จับได้ชื่อพีต้ามิลลาร์กทั้งสองคนที่โดนจับเป็นตัวแทนของเขต12 นั้น ก็ได้จับมือกันเดินเข้าห้องรับรองด้านหลังไป ซึ่งพวก Keeper ก็ให้เวลาทั้งคู่ ในการสั่งเสียกับครอบครัวเป็นเวลา 3 นาที ซึ่งแคทนิสก็ได้บอกลาแม่กับน้องสาวของเธอ ที่กำลังร้องไห้อยู่ในตอนนั้นพร้อมให้สัญญาไปว่าตัวของเธอจะชนะเพื่อรอดกลับมาให้ได้ ซึ่งในตอนนั้นตัวของเกลเนี่ยก็ได้เข้าไปกอดให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ จากนั้นแคทนิสและพีตาก็ขึ้นรถไฟของทางการเพื่อมุ่งหน้าต่อไป โดยบนรถไฟนั้นก็เต็มไปด้วยอาหารที่เลิศหรูและสบายมากนะครับ ด้านเอฟฟี่ได้บอกให้แต่ละคนตักตวงความสุขให้เต็มที่ พอมีเวลาไม่มากนัก จากนั้นเอฟฟี่ก็เดินไปตามคนที่มีชื่อว่าฮิมมิด คนที่เคยชนะและรอดจากการแข่งเกมล่าชีวิต เพื่อจะให้มาเป็นที่ปรึกษาให้กับแคทนิสและพีตาในเกมครั้งนี้นะครับ ในตอนนั้นพีตาได้พยายามพูดคุยกับแคทนิสแต่เธอก็ไม่อยากตอบนะครับ และคงเป็นเพราะแคทนิสเนี่ยเคยเจอกับพีต้ามาแล้ว ในวันที่ฝนตกหนักที่ตัวของเธอกำลังหิวและนั่งตากฝนอยู่หลังร้าน ที่พีต้ากำลังทำงาน แต่พีต้ากลับยืนมองนิ่ง และได้โยนขนมปังที่มีค่า ให้หมูในเล้ากินต่อหน้าต่อตาของแคทนิสที่กำลังนั่งจมกองโคลนด้านแคทนิสที่นึกถึงเรื่องในวันนั้น มันก็ทำให้เธอเงียบและไม่พูดอะไรนะครับ ทันใดนั้นฮิมมิดก็เดินเข้ามาในสภาพขี้เมา และดูเหมือนจะไม่สามารถพึ่งได้ แต่เขาก็ดูมีปฏิกิริยาที่ดีมาก และได้เดินมาหยิบของกินก่อนจะกลับห้องไป เพื่อไปกินเหล้าต่อนะครับ ด้านพีตาที่เห็นแบบนั้น ก็เดินตามฮิมิดไป และบอกกับแคทนิสว่าเขาจะไปตื้อให้ฮิมิดเนี่ยสอนพวกเขาให้ได้ จากนั้นแคทนิสก็มานั่งดูเทปการแข่งขันในครั้งก่อนๆนะครับ เพื่อจะศึกษาการต่อสู้ แต่เธอก็ไม่สามารถทนดูต่อได้ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมล่าชีวิต แต่ละคนเนี่ยก็ใส่กันไม่ยั้งนะครับ จากนั้นแคทนิสก็เดินเข้ามารับคำปรึกษาจากฮิมิดซึ่งฮิมิดก็แนะนำทั้งคู่ว่าให้ทำตัวให้คนดูและสปอนเซอร์เนี่ยชอบนะครับ และพวกเธอจะได้ทุกอย่างที่สามารถเอาตัวรอดได้ ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงแคปิตอลซึ่งมีเหล่าคนเมืองชั้นสูงมากมาย มายืนรอและส่งเสียงต้อนรับพวกเขา จากนั้นพีต้าและแคทนิสก็ถูกส่งไปอาบน้ำขัดตัวทำผมเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดเกม โดยมีซินนาที่เป็นสไตลิสต์เป็นคนออกแบบชุดเพื่อให้การเปิดตัวเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะครับซินนาได้เข้ามาแสดงความเคารพต่อแคทนิสที่อาสามาแทนน้องตัวเอง ซึ่งซินนาก็ดูเป็นมิตรและพูดด้วยความจริงใจว่าเสียใจด้วย ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ และเขาจะช่วยเธอเท่าที่ทำได้ เมื่อพิธีเปิดได้เริ่มต้นขึ้น นักสู้แต่ละเขตก็เปิดตัวด้วยรถม้า และชุดที่สไตลิสต์ออกแบบให้ ซึ่งแต่ละเขตก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับ และเมื่อถึงเขต 12 แล้ว แคทนิสและพีตาก็ออกมาด้วยชุดที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงไฟ ซึ่งมันก็เป็นที่จับจ้อง ซึ่งผู้คนที่มองก็ต่างตบมือและส่งเสียงร้องด้วยความชอบใจ เมื่อมาถึงหน้าลานกว้างต่อหน้าประธาน พวกเขาก็เจอกับชายแก่ผมยาวที่มีชื่อว่าสโนว์ซึ่งเขาก็เป็นประธานาธิบดีของแคปิตอลนะครับที่ได้กล่าวปราศรัยและเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว เอฟฟี่ที่เป็นผู้ดูแล ก็ได้พาพีต้าและแคทนิสไปพักยังห้องสุดหรูและไฮเทคนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้แคทนิสที่กวาดสายตามองอยู่นั้น ตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนะครับ ตัดภาพมาที่การเริ่มการซ้อม ทุกคนก็ต่างตั้งใจเรียนรู้การต่อสู้ การเอาตัวรอดและการฝึกซ้อมร่วมกันกับทุกเขตนะครับ ซึ่งระหว่างซ้อมนั้นก็มีเหล่าสปอนเซอร์ชั้นสูงคอยร่วมดูอยู่ด้วย เอฟฟี่และฮิมมิดที่นั่งกินอาหารด้วยกันนั้น ก็แนะนำว่าพวกเขต1และเขต2นั้น ถูกฝึกการต่อสู้ให้เข้ามาเป็นอาสาบรรณาการโดยเฉพาะ และพวกเขาก็เก่งมาก แต่จุดอ่อนก็คือความทะนงตัว ซึ่งเอฟฟี่และฮิมมิดก็อยากสร้างความมั่นใจ ให้กับแคทนิสและพีตาในการต่อสู้ครั้งนี้ โดยตัวของพีตานั้นก็คอยเป็นพลังบวกให้กับแคทนิสแต่ตัวเขาเองก็ดูกังวลและไม่มั่นใจเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นแคทนิสก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ในวันนั้น ที่เธอได้เจอกับพีตาในวันที่ฝนตกลงมา ซึ่งสุดท้ายแล้วในวันนั้นพีตาเนี่ยก็โยนขนมปังให้กับแคทนิสนะครับ ซึ่งตัวของพีตาเขาก็ทำงานในร้านขนมปัง มีความแข็งแรงในการยกของหนักนะครับ ตัดภาพมาที่วันฝึกซ้อม เขต1และเขต2นั้น ก็ต่างโชว์ skill การต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำ ส่วนทางด้านพีตาที่กำลังปีนเชือกตะข่ายอยู่นั้น เขาก็พลาดตกลงมา จนทำให้พวกเขต1ขำและมองอย่างเยาะเย้ยแต่แคทนิสก็ได้เข้ามาด้านข้างเขาและบอกให้พีตาเนี่ยโยนลูกเหล็กไปโชว์ทางพวกนั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีพวกสปอนเซอร์คอยจับตาดูอยู่นะครับ จากนั้นพีตาก็โยนลูกเหล็กขนาดใหญ่ไปทางพวกนั้น นั่นเลยทำให้พวกเขตหนึ่งเนี่ยทำหน้าไม่พอใจ และหมั่นไส้เขาก่อนจะแยกย้ายกันไป และมันก็ยังทำให้เราได้รู้อีกว่า ตัวของพีต้านั้นมีหัวในการพรางตัว โดยการเขียนแขนตัวเอง จาก skill การทำงานที่เขาแต่งหน้าเค้กซึ่งมันก็ทำให้ตัวของแคทนิสเนี่ยเข้ามาชม และพอวันถัดไปในวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องโชว์ทดสอบความสามารถทีละคนนะครับ ซึ่งฮิมิตก็บอกว่าคนที่แสดงออกมาได้ดีนั้น จะได้คะแนนเยอะและสามารถดึงดูดสปอนเซอร์ได้ฮิมิตเลยแนะนำให้ทั้งคู่นั้นโชว์ฝีมือออกมาให้เต็มที่นะครับพอถึงวันทดสอบต่อหน้าของเหล่าสปอนเซอร์แล้ว แคทนิสที่เก่งการใช้ธนู เธอก็เล็งยิงที่เป้าคน แต่ก็พลาด ซึ่งพวกสปอนเซอร์เนี่ยก็ต่างหัวเราะและเมินเธอนะครับ แคทนิสเลยไปหยิบลูกธนูมายิงมาอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันก็ปักเข้ากลางเป้าเต็มๆนะครับ แต่พวกสปอนเซอร์ก็ไม่สนใจและปาร์ตี้ต่อนะครับ ด้านแคทนิสที่มองไปเธอก็คิดอะไรบางอย่างได้ และได้ตัดสินใจยิงไปใส่ลูกแอปเปิลที่อยู่ในปากของหมูหันที่คาบไว้ ซึ่งมันก็เข้าเป้าเป๊ะนะครับ จนทำให้สปอนเซอร์หลายคนนั้นตกใจ และหันกลับมามองที่ตัวของเธอด้านแคทนิสที่เห็นแบบนั้นเธอก็โค้งคำนับกล่าวขอบคุณให้พิจารณาและเดินออกไปอย่างเมินๆเช่นกันพอกลับมาถึงห้องพักด้านเอฟฟี่ก็บ่นกับแคทนิสว่าการทำแบบนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยดูแย่แต่แคทนิสก็ตอบไปว่าเธอเคืองและโมโหมากเลยทำแบบนั้นด้านสินนาที่เป็นสไตลิสต์ก็ได้พูดเข้าข้างแคทนิสไปว่าพวกนั้นก็อยากเห็นโชว์สนุกๆนั่นแหละแล้วเมื่อฮิมิดเดินเข้ามาด้านเอฟฟี่ก็ได้เข้าไปฟ้องแต่กลับกลายเป็นว่าตัวของฮิมิดเนี่ยชื่นชอบและยกนิ้วให้กับแคทนิสนะครับในตอนที่พวกเขานั่งดูคะแนนทางทีวีนั้นเขต1ก็ทำได้9คะแนนเขต2ทำได้10คะแนนและเมื่อถึงตาของพีตาเขาก็ทำได้8คะแนนนะครับเอฟฟี่เลยชมว่ามีแววแต่เมื่อมาถึงคนสุดท้ายนั่นก็คือแคทนิสเอเวอร์ลีนเธอได้คะแนนไป11คะแนนซึ่งนั่นมันก็ทำให้ทุกคนในห้องเนี่ยถึงกับตกใจแต่ก็ดีใจมากเช่นกันนะครับตัดภาพมาที่เซนิกาเขาเป็นหัวหน้าประสานงานซึ่งเขาก็อยู่ในกลุ่มสปอนเซอร์ที่แคทนิสยิงธนูผ่านตัวเข้าไปโดนแอปเปิลเขาได้คุยกับสโนว์ที่ดูจะไม่เห็นด้วยว่าทำไมแคทนิสถึงได้คะแนนเยอะแบบนั้นเธอเกือบจะยิงธนูฆ่าคุณถ้าไม่โดนแอปเปิลซึ่งสโนว์ก็ติไปว่าความหวังเอาชนะความกลัวถ้ามากไปก็อาจจะไม่ดีเรามีผู้ชนะไว้กำจัดทั้ง23คนที่พ่ายแพ้ในแต่ละเขตซึ่งตัวของสโนว์เขาก็ต้องการบอกกับเซนิกาว่าเราต้องคอยควบคุมอย่าให้เกินหน้าเกินตาพอถึงช่วงเวลาให้สัมภาษณ์ในรายการซีซ่าพิธีกรก็ได้กล่าวต้อนรับเปิดเกมล่าชีวิตซึ่งนักสู้แต่ละคนก็แต่งตัวดูดีพร้อมสัมภาษณ์นะครับเมื่อสัมภาษณ์เสร็จไปทีละคนจนมาถึงคิวแคทนิสเธอก็ดูตื่นเวทีมากและถึงกับอึ้งที่ได้เห็นผู้คนปรบมือให้กับเธอนะครับจากนั้นแคทนิสก็สร้างความมั่นใจด้วยการโชว์ของที่ซินน่าทำให้นั่นก็คือกระโปรงที่เป็นเปลวไฟเมื่อตัวของเธอหมุนรอบตัวนะครับและเมื่อถึงตอนสัมภาษณ์พีต้าแล้วเขาก็ปรับตัวได้ดีขึ้นด้านพิธีกรถามกับเขาว่าคุณมีคนพิเศษรออยู่ที่บ้านไหมพีต้าตอบว่าเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วแต่ไม่ได้อยู่บ้านนั่นก็เพราะว่าเธอมากับเขาด้วยซึ่งคนคนนั้นก็คือแคทนิสนะครับแต่เมื่อสัมภาษณ์เสร็จแคทนิสก็โมโหพีต้ามากและได้เข้ามาบีบคอเขาแต่ทีมก็ได้เข้ามาห้ามไว้ซึ่งตัวของฮิมมิดก็ได้บอกว่าการทำให้ถูกจับตามองว่าเป็นคู่รักจะยิ่งช่วยดึงดูดเรตติ้งและสปอนเซอร์นะครับก่อนจะสั่งให้ทั้งคู่แยกย้ายไปนอนพอตกดึกแคทนิสก็นอนไม่หลับนะครับและได้ออกมาเจอกับพีตาที่นอนไม่หลับเช่นกันซึ่งทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยปรับทุกข์ก่อนจะแยกย้ายกลับไปเข้านอนอีกครั้งตัดมาวันประลองตัวของฮิมิดก็ train แคทนิสก่อนลงสนามว่าอย่าก้าวออกจากแท่นเหล็กเร็วเกินไปมันจะระเบิดได้และมีกองอาวุธซึ่งมีธนูก็อย่าไปหยิบมันให้ไปหาที่ซ่อนและน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตเมื่อมาถึงยานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะติดตั้งเครื่องติดตามไว้ที่แขนของแต่ละคนนะครับโดยมีห้องมอนิเตอร์คอยติดตามดูพวกเขาโดยมีเซเนกาคอยควบคุมดูแลอยู่ในห้องด้วยเมื่อมาถึงแคทนิสก็กำลังแต่งตัวอยู่นะครับซินนาได้อวยพรให้แคทนิสและติดเข็มกลัด Mockingjay ให้กับเธอบนเสื้อและเมื่อเวลานับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแคทนิสก็เดินเข้าลิฟต์หลอดแก้วเพื่อขึ้นไปยังที่ประลองนะครับเมื่อขึ้นมาเธอก็เจอกับผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากซึ่งสถานที่ที่ใช้ประลองนั้นมันก็เป็นลานกว้างและมีกองอาวุธวางอยู่ตรงหน้าของพวกเขาแบบที่ฮิมิดได้บอกไว้ และประชาชนทั้ง 12 เขตทั่วสารทิศก็ต่างรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันด้วย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงแม่และพิมโรสน้องสาวของแคทนิสนะครับเมื่อเกมได้เริ่มขึ้นทุกคนก็ลงมาจากแท่นเหล็กแล้ววิ่งเข้าไปใส่กันไม่ยั้งส่วนทางด้านแคทนิสที่กำลังช็อกกับการไล่จัดการคู่แข่งของแต่ละคนนั้นมันก็ทำให้เธอเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่นะครับและเมื่อแคทนิสตั้งสติได้เธอก็มองไปที่กระเป๋าเป้แล้ววิ่งไปเก็บทันทีแต่ก็พลาดล้มเลยทำให้มีชายคนหนึ่งจะเข้ามาจัดการกับเธอแต่ชายคนนั้นก็โดนโคฟที่เป็นคู่แข่งสาวจัดการลงไปแต่ว่าตัวของโคฟเนี่ยมันก็ปามีดมาใส่แคทนิสเช่นกันเลยทำให้ตัวของเธอเนี่ยสามารถรอดไปได้เธอเลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าจนพลาดตกลงไปในป่าลึกซึ่งภาพก็เผยให้เห็นผู้เล่นเขตอื่นๆที่ต่างตายและกลัวบางคนก็หนีไปบางคนก็เป็นผู้ล่าตัดกลับไปด้านแคทนิสเธอก็เริ่มรื้อของในกระเป๋าเป้ที่ใช้เอาตัวรอดและใช้ประทังชีวิตออกมาดูทันใดนั้นก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นซึ่งซีซ่าที่ทำการถ่ายทอดสดก็ได้อธิบายว่าเมื่อมีผู้เล่นตายหนึ่งคนจะมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นหนึ่งนัดจากนั้นแคทนิสก็ไปที่ต้นไม้ใหญ่และเริ่มทำกับดักไว้พร้อมกับขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะครับทันใดนั้นทางห้องมอนิเตอร์ก็ได้ฉายภาพขึ้นบนฟ้าตรงหน้าให้แคทนิสเห็นหน้าตารายชื่อผู้เสียชีวิตในเกมซึ่งเธอก็ได้ยินเสียงกรีดและเสียงปืนใหญ่ตามมาโดยตอนนี้เกมก็ผ่านไปแล้ว8ชั่วโมงมีคนตายไปแล้ว13คนทันใดนั้นก็มีเสียงคนเดินผ่านต้นไม้มาเมื่อแคทนิสมองลงไปเธอก็เห็นเคโตพวกเขตหนึ่งที่มาพร้อมกับพีตาด้วยซึ่งพีตาก็เป็นคนนำทางพวกมันไปหาใครบางคนนะครับซึ่งเมื่อพีตาเดินนำไปแคทนิสก็เห็นพวกมันนินทาพีตาราวกับว่าพวกมันใช้ตัวของเขาเป็นเครื่องมือในการค้นหาตัวของแคทนิสนะครับเช้าวันต่อมาแคทนิสก็ออกเดินทางจนออกไปไกลและเลยลับลอออกไปทางห้องมอนิเตอร์ควบคุมจึงทำการไล่ต้อนเธอให้กลับไปอยู่ในพื้นที่นะครับโดยการยิงลูกไฟเข้าไปซึ่งพวกมันก็แทบจะเผาป่าต้อนเธออย่างสนุกนะครับและนั่นก็ทำให้ตัวของแคนิสได้รับบาดเจ็บที่ขาจนตัวของเธอนั้นปวดแสบปวดร้อนจนตัวของเธอหนีไปเจอแอ่งน้ำเธอจึงกระโดดลงไปแช่แต่ทันใดนั้นพวกเคโตก็เห็นเธอนะครับพวกมันเลยเข้ามาวิ่งไล่และตะโกนหัวเราะเยาะซึ่งในกลุ่มของพวกเคโตนั้นก็มีพีต้าวิ่งตามมาด้วยด้านแคทนิสเลยตัดสินใจหนีและปีนขึ้นต้นไม้ไปโดยที่มีเคโตไล่ตามและพยายามจะปีนตามขึ้นมาด้วยโดยเต็มไปด้วยเสียงเชียร์จากเพื่อนที่อยู่ด้านล่างว่าให้จัดการเธอซะแต่ระหว่างที่ปีนตามอยู่นั้นเคโตก็พลาดตกลงมากับพื้นและด้วยความเสียหน้าเคโตและพวกก็จัดการยิงธนูไปใส่แคทนิสแต่ก็ไม่โดนก่อนที่พีตาจะเข้ามาเบรกว่าให้พวกเรารออยู่ด้านล่างนี่แหละเดี๋ยวมันก็อดตายแล้วลงมาเองจากนั้นพวกเคโตและพีตาก็ตั้งแคมป์เพื่อรอแคทนิสอ่อนแรงแล้วลงมาด้านล่างนะครับในตอนที่แคทนิสได้มองแผลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่นั้นจู่ๆก็มียารักษาลอยมาหาเธอนะครับเมื่อเปิดดูแล้วก็ได้รู้ว่าฮิมมิดเป็นคนส่งมาซึ่งมันก็เป็นเพราะการที่ฮิมมิดเนี่ยหา connection ต่อรองกับพวกสปอนเซอร์รวยๆให้มา support แคทนิสนะครับเช้าวันต่อมากลุ่มพวกเคโตที่นอนอยู่ด้านล่างนั้นมันก็นอนรออย่างสบายใจเมื่อแคทนิสตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็ได้รับการทักทายจากคนที่อยู่ต้นไม้ด้านข้างซึ่งก็คือริวเพื่อนคู่แข่งที่แสนดีอีกเขตหนึ่งนะครับที่ได้ชี้ให้ตัวของแคทนิสเห็นกำลังต่อขนาดใหญ่ที่อยู่บนต้นไม้ซึ่งต่อชนิดนี้มันก็สามารถสร้างภาพหลอนได้นะครับเธอเลยใช้มีดไปตัดกิ่งที่มีรังต่อทันทีจนตกมาใส่กลุ่มเคโตที่นอนอยู่ด้านล่างและนั่นก็ทำให้พวกมันวิ่งหนีไป และร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับนั่นเลยทำให้แคทนิสสามารถหนีลงมาได้แต่ตัวของเธอเนี่ยก็โดนต่อต่อยเช่นกันจากนั้นเธอก็เก็บธนูและพยายามวิ่งหนีออกไปแต่พอหนีออกไปได้สักพักเธอก็สลบไปพร้อมเห็นภาพหลอนนะครับเธอได้เห็นภาพความทรงจำของพ่อเธอที่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เมืองถล่มตอนที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะครับเมื่อแคทนิสตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นใบไม้ที่แปะไว้ตามตัวของเธอนะครับซึ่งตัวของริวก็เป็นคนเอาใบไม้มารักษาให้กับเธอริวได้บอกว่าตัวของเธอเนี่ยหลับไป2วันในระหว่างที่หลับมีคนตายไปแล้ว2คนแต่พีต้าเนี่ยก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับจากนั้นแคทนิสและริวก็ตัดสินใจร่วมมือกันเมื่อพวกเธอมาถึงบริเวณเสบียงแล้วก็พบว่าพวกเคโตเนี่ยทำการฝังระเบิดเอาไว้รอบๆนะครับแต่ริวที่วางแผนกับแคทนิสแล้วเธอก็จุดไฟขึ้นในป่าทำให้ควันลอยขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจของเคโตให้ตามไปและปล่อยไว้เพียงเด็กชายคนหนึ่งที่คอยเฝ้าของเท่านั้นและก่อนที่แคทนิสจะตัดสินใจทำอะไรต่อนั้นมันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งกระโดดเข้ามาอย่างห้องตัวเพื่อเข้ามาขโมยของและหนีไปโดยที่เด็กชายที่เฝ้าอยู่เนี่ยไม่รู้ตัวนะครับแต่แคทนิสก็เห็นอะไรมากกว่านั้นเธอได้เห็นถุงผลไม้ที่ห้อยอยู่นะครับแคทนิสเลยใช้ผลไม้พวกนั้นกลิ้งให้ไปโดนกับดักที่พวกเคโต้ทำไว้จนเกิดการระเบิดขึ้นและเมื่อพวกเคโต้กลับมามันก็โมโหมากมันจึงจัดการกับเด็กชายที่เฝ้าของคนนั้นทันทีด้านแคทนิสที่มึนๆจากแรงระเบิดในตอนนั้นเขาก็ได้วิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วผิวปากส่งสัญญาณให้กับริวแต่ก็ไม่มีการตอบรับแถมยังได้ยินเสียงริวขอความช่วยเหลือในป่าด้วยเมื่อแคทนิสตามไปจนเจอแล้วเธอก็เห็นว่าริวติดกับดักตาข่ายอยู่นะครับก่อนจะรีบไปช่วยลงมาแต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาและปาหอกมาทางเธอนะครับแคทนิสจึงใช้ธนูยิงกลับไปจนสามารถจัดการกับชายคนนั้นลงไปได้แต่เมื่อหันมาก็พบว่าริวเนี่ยโดนหอกของชายคนนั้นปากเข้าอย่างจังจนตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยแทบจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วนะครับริวได้พูดกับแคทนิสว่าพี่ต้องชนะซึ่งมันก็ทำให้แคทนิสเนี่ยเสียใจมากนะครับก่อนจะร้องเพลงกล่อมริวที่คอยช่วยเธอไว้จนสุดท้ายแล้วตัวของริวก็จากไปบนตักของแคทนิสนะครับจากนั้นแคทนิสก็ลุกขึ้นและหันไปที่กล้องถ่ายทอดสดพร้อมกับชู3นิ้วขึ้นมาด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่นและนั่นก็ทำให้เขต11ที่ริวจากมาผู้คนที่ต่างดูการถ่ายทอดสดอยู่นั้นก็ได้ชู3นิ้วขึ้นมาเช่นกันซึ่งบางคนก็เริ่มจะทนกับภาพและข้อบังคับของเกมไม่ได้แล้วนั่นเลยทำให้มีคนเริ่มต่อต้านและเข้ามาทำร้ายพวกทหารคีปเปอร์จนเกิดจลาจลตัดภาพมาที่เซนิกาที่ได้ปรึกษากับแฮมมิดเรื่องของรูปเกมที่แคทนิสกำลังมีแสงขึ้นมาจนเซนิกาต้องเข้าไปเสนอกับสโนเรื่องคู่แคทนิสถึงความนิยมที่คนชอบดูแต่สโนก็ได้พูดอย่างเผด็จการใส่เซนิกาไปว่าประชาชนเขต11และเขต12นั้นมีแต่พวกเบี้ยล่างไม่ว่าจะเป็นคนงานเหมืองทำไร่ขุดแร่คอยส่งทรัพยากรมาให้พวกเราพวกมันจะก่อม็อบหรือเด่นอะไรในเกมนี้ก็ช่างพวกมันตัดภาพมาในเกมก็ได้มีการประกาศว่ามีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์พิเศษให้สามารถมีผู้รอดชีวิตได้2คนถ้าเป็นเขตเดียวกันซึ่งนั่นก็ทำให้แคทนิสเริ่มมีหวังนะครับจนเธอเดินไปเจอกับพีตาที่กำลังพรางตัวซึ่งเขาก็ได้รับบาดเจ็บพอควรจากนั้นแคทนิสก็พยุงพีตาเข้าไปหลบในถ้ำนะครับก่อนจะป้อนซุปที่เฮมิสส่งมาให้ซึ่งในตอนนั้นพีตาก็สารภาพกับแคทนิสว่าเขาแอบมองเธอตอนกลับบ้านทุกวันและเขาเสียใจที่น่าจะเป็นคนเอาขนมปังไปให้เธอกับมือในวันนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าไปจูบกัน ในขณะที่เกลกำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่นั้น เขาก็หลับไม่ได้ แต่จู่ๆตอนนั้นก็มีเสียงประกาศว่าจะมี airdrop กล่องสิ่งของต่างๆที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ตกมาให้ แคทนิสเลยออกไปเพื่อจะไปหยิบของนะครับ แต่ก็โดนโคฟปามีดเข้ามา ซึ่งมันก็เฉียดหน้าของแคทนิสไปนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เข้าไปซัดกัน แต่ทันใดนั้นชายผิวดำที่อยู่เขตเดียวกันกับลิวก็ได้เข้ามาช่วยแคทนิสซึ่งเขาก็โกรธมากที่พวกนั้นเนี่ยฆ่าลิวนะครับ เขาเลยจัดการกับโคฟลงไป และได้หันมาบอกกับแคทนิสว่าแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ จากนั้นชายผิวดำก็วิ่งหนีไป โดยไม่ได้ลงมือจัดการกับแคทนิสนะครับ เมื่อแคทนิสได้ของแล้ว เธอก็ไปช่วยรักษาพีตาและพาการออกมาลุยต่อนะครับเช้าวันต่อมาแคทนิสและพีตาก็ลุยเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์กัน ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้แคทนิสเนี่ยตกใจและรีบไปหาพีตาเพราะกลัวว่าพีตาเนี่ยอาจจะเผลอกินผลเบอร์รี่พิษเข้าไป ซึ่งแคทนิสก็ได้ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนตายเพราะเผลอกินผลเบอร์รี่พิษเข้าไป เธอจึงได้เก็บผลเบอร์รี่พิษติดกลับมาด้วย เมื่อถึงตอนดึกทางห้องควบคุม ก็ได้ส่งฝูงหมาป่าสีดำกลายพันธุ์เข้ามา เพื่อจัดการแคทนิสและพีต้านะครับ ซึ่งทั้งคู่ได้วิ่งหนีไปจนเจอกับลานกว้าง และจะปีนขึ้นไปหลบ แต่เมื่อทั้งคู่ปีนขึ้นมาได้ จู่ๆเคโตก็โผล่มาและจัดการสัตว์ทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันก็ล็อกคอของพีต้าไว้ และยังท้าทายให้แคทนิสยิงธนูมาจัดการกับมัน และถ้าเกิดมีคนตกลงไป ก็จะกลายเป็นอาหารของฝูงหมาป่าที่อยู่ด้านล่างนะครับ และเมื่อแคทนิสเล็งแล้ว เธอก็ยิงธนูไปที่มือของเคโต จนทำให้พีต้าเนี่ยสามารถหลุดออกมาได้ เขาเลยหันไปถีบเคโตจนตกลงไปด้านล่าง ก่อนจะโดนฝูงหมาป่าดำลุมขย้ำนะครับ หลังจากที่รอดตายมาได้ แคทนิสและพีต้าก็ได้เข้าไปกอดกัน เช้าวันต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ยังอยู่รอดนะครับ จนมีเสียงประกาศว่าที่เคยปรับกฎให้มีผู้รอดชีวิตได้2คนนั้น ตอนนี้ยกเลิกแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาสู้กันเองนะครับ เพื่อให้เหลือรอดแค่1คนเท่านั้น แคทนิสจึงหยิบผลเบอร์รี่พิษขึ้นมา เพื่อจะกินทั้งคู่ จะได้ไม่มีใครสามารถรอดไปได้ แต่เสียงผู้คุมก็ประกาศบอกให้ทั้งคู่เนี่ยหยุดนะครับ และได้บอกว่าผู้รอดชีวิตเกมล่าชีวิตครั้งที่ 74 นั้นจบลงแล้ว ตัดภาพมาที่เซเนกาเขาก็โดนสโนว์เรียกพบนะครับ พอเดินเข้ามาเขาก็เจอกับจานที่ใส่เบอร์รี่พีชเพื่อเตรียมไว้ให้เขากิน นั่นก็เพราะว่าเบื้องบนไม่พอใจที่เซนิก้าคอยช่วย และคอยปล่อยผ่านให้แคทนิสและพีต้าเนี่ยรอดนะครับ ตัดมาในรายการซีซ่าได้เชิญแคทนิสและพีต้าเข้ามา และได้ตะโกนว่านี่คือผู้รอดชีวิต ซึ่งผู้คนก็ต่างลุกปรบมือให้ทั้งคู่ และท้ายที่สุดนั้นสโนว์เนี่ยก็เดินมามอบมงกุฎให้กับผู้รอดชีวิต เขาได้สวมใส่ให้กับแคทนิสและได้มองไปที่เข็มกลัดมอกกิ้งเจที่เธอติดมาด้วยก่อนจะได้พูดจาแซะและเดินจากไป จากนั้นทั้งคู่ก็ถูกส่งขึ้นรถไฟกลับไปยังเขตตัวเองที่มากันนะครับ ซึ่งการกลับมาของทั้งคู่นั้นก็มีเสียงต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ตัดกลับมาที่สโนว์เขาก็กำลังคิดบางอย่างได้ ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนการสำคัญ ก่อนที่เรื่องราว The Hunger Games ในภาคแรกนั้นจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 7.2 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 84% และถ้าไม่อยากพลาดภาคต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่อง PUG Studio ไว้ด้วยนะครับ และเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ